สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ตามถนนเจริญกรุงมานะครับ ถึงสี่กักพญาศรีนะครับ สี่แยกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาที่นี่นะครับ ก็เป็น ถนนบ้านหม้อนะครับ ทางเข้าตลาดบ้านหม้อนะ วันนี้จะมา อัปเดตร้านเครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นนะครับ ตู้ลำโพงแนว Bookshelf นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ก็เดินเข้ามาจาก แยกสี่กักพญาศรีนะครับ เข้ามาตรงซอยบ้านหม้อนะ นี่ตรงนี้ก็คือซอยทิพย์วารีนะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านรวมเครื่องเสียง กลางแจ้งนะครับ แนว เครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งต่าง ๆ อยู่ในนี้นะแล้วก็ศูนย์ซ่อมต่างๆ ก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ผมมาบ่อยมากนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้ เนี่ยฝั่งนั้นก็ ซ่อมเครื่องเสียงพัดลมนะครับ เครื่องเสียงมีปัญหาต่างๆ ก็มาที่นี่ก็มีร้านซ่อมตามข้างทางนะครับ ผมมาประมาณสัก บ่ายโมงนะครับ วันนี้ บรรยากาศก็ยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นช่วงประมาณ ปลายเดือนธันวาคมนะเอ้ยเดือนมกราคมนะครับ เอเทคนิคนะครับ ตรงนี้ร้านนี้ผมก็มาบ่อย ช่วงหลังเขาไม่ค่อยได้มารีวิวนะครับเอเทคนิคก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ เครื่องเสียงมีคุณภาพนะครับ ผมเข้ามาด้านหน้านะ ตรงนี้ก็ต้องผ่านร้าน อ้อยบ้านหม้อนะครับ อ้อยบ้านหม้อ ลำโพงบลูทูธหลอดไฟ LED ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้ นี่คือร้านน้องอ้อยนะครับ อ้อยบ้านหม้อนะครับผม ลำโพงแนวบลูทูธก็ต้องมาร้านนี้แหละครับ ศูนย์รวมเครื่องเสียงก็อยู่ในนี้นะครับ รวมถึงของ อมรตรงนู้นก็มีนะ ผมมาอัปเดตอยู่นะครับ บรรยากาศก็ไม่ค่อยคึกคักนะครับ เห็น FC บอกว่า เมื่อก่อนจะคึกคักมากนะ เนี่ยเข้ามาตรงกลางซอยก็ต้องเลี้ยวซอยนี้นะครับ ร้านเครื่องเสียง มือสองญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะฮะ วันนี้นัดกับเฮียเขาเฮียเขาลงของใหม่นะ ผมจะมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวนะ ผมเข้าถูกซอยไหมเนี่ย เอ๊ะผมว่าผมเข้าผิดซอยนะ ถูกหรือเปล่า อ๋อ ถูกครับ ถูก ซอยนี้แหละ มันจะอยู่ตรง บ้านหม้อพลาซ่านะครับ ตรงนี้ ด้านบน อันนี้เฮียนะครับ เฮียสวัสดีครับ เฮียสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้เฮียอธิบายนะครับ แต่ละตัวแต่ละตัวว่าเป็นยังไงบ้างเฮีย
อันนี้ของยี่ห้อพานาโซนิกนะครับ
ของ Panasonic
นะครับดอก7 นิ้วอ่ะนะฮะ
ดอก7 นิ้ว
ครับ ตัวนี้สภาพดีนะฮะสมบูรณ์
อันนี้เขาเรียก soft อะไรเงี้ย
soft dome ฮะ
soft dome นะครับก็คือให้เสียงนุ่มนะให้เสียงนุ่มนะครับ
ครับ เสียงนุ่ม ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นตู้ ตู้ปิดหน้าแต่เปิดหลังนะฮะอันนี้คือเครื่องหลังมัน
อ๋อนี่ข้างหลังนะครับ
นะฮะ นี่คือเปิดหลังนะแล้วนี่คือสเปคของมันนะครับ
อ๋อก็คือปิดหน้าและเปิดหลังตรงนี้นะ
อันนี้
อ๋อนี่ตู้อันนี้ด้านหน้าใช่ไหมอันนี้ด้านหลังนะครับ
ด้านหน้า อันนี้เปิดหลัง
เดี๋ยวดูสเปคนิดนึงนะเนี่ยนะ นี่ครับตัวนี้
ครับ
Panasonic นะครับ Panasonic
ครับ อันนี้ Made in Japan นะครับ เห็นไหม Made in Japan
Made in Japan นะครับผม
นะ เดี๋ยว
ราคายังไงเฮียตัวนี้
ราคาอยู่ 4,500 ครับ
4,500 นะครับคู่หนึ่งนะ
ครับ
คู่หนึ่งนะครับ 4,500 นะครับตรงนี้นะครับของ Panasonic นะครับ
นะ ครับ
ต่อมาเฮีย่ตัวนี้
ต อมานี่ก็คือ Victor นะครับ
เขาเรียกอะไรครับตัวนี้ Zero
005นะอันนี้เป็นดอก8 นิ้วนะครับ
ดอก8 นิ้วนะครับ
แล้วก็เสียงแหลมนะเสียงแหลมนี่ มันเขาเรียกลมเซรามิก
โอ้แตกต่างยังไงเฮียเมื่อกี้ยังไม่ได้รู้ความรู้นะ
คือ
มันหลายโดมนะ
<laughs> ตัวนี้นี่มันจะให้เสียงใสพุ่งมากกว่า
เสียงใสพุ่งมากนะ
นะอันนี้เซรามิกแล้วอันนี้
เสียงใสมากกว่าโดมโลหะใช่ไหม
เสียง ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าอันนี้เสียงมันจะใสกว่ามันมีหางเสียง
ใกล้เคียงนะ อ๋อ นะมันจะแตกต่างจากโดมโลหะนิดนึงแล้วก็มีตัวปรับด้วยใช่ไหม
หางเสียง อันนี้ตัวปรับเสียงฮะว่าคุณจะแหลมมากแหลมน้อย
อ๋อ
นะครับ
อันนี้
แล้วอันนี้ข้างหลังของมัน
ข้างหลังนะครับอันนี้ข้างหน้านะครับ
ครับอันนี้เป็นตู้ปิดนะครับ
เป็นตู้ปิดตู้ปิดกับตู้เปิดเป็นยังไงเงี้ยมันต่างกันยังไง
ข้างหน้าปิดใช่ไหม ข้างหลังก็ปิด
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเรียกตู้ปิดนะอ๋อนะครับ
อันนี้ปิดหน้าเปิดหลัง
อ๋ออันนี้ปิด
อันนี้เปิดหลัง
อันนี้ปิดหน้าเปิดหลังอ๋อครับ
นะ
อ๋อครับผมแตกต่างกันตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูสเปคนิดนึงนะอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
นี่นะครับบางคนอยากเห็นนะ
ดอก8 นิ้วนะ
อันนี้คู่เท่าไหร่เฮีย
เดี๋ยว ก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าแล้วครับ 4,000 นะฮะครับ
ประมาณ 4,000 กว่าๆ นะครับ นะครับอันนี้
แล้วก็
ตรงไหนเนี่ย
ต่อมาก็คือเป็นไอ้พวกนี้พวกธรรมดาพวกคอมโป้นะฮะ
อ๋ออันนี้
นะไอ้พวกออนเกียว อันนี้เปิดหน้านะ
เปิดหน้านะออนเกียวนะครับ
นะ นะออนเกียวก็คือพวกคอมโป้ธรรมดานะฮะ
เปิดคู่กับไมโครคอมโปอะไรพวกนี้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่ครับใช่
นะอันนี้นะครับ
นะ นะ
ด้านบนนิดนึงเฮียผมถ่ายรูปไว้ ก็ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Onkyo นะครับ Onkyo
คู่นี้ก็ราคาอยู่ประมาณ 2,000 นะครับนะ
คู่ละประมาณ 2,000 นะครับ
นะเพราะบางคู่ก็ไม่ถึงนะแต่ว่า ก็อยู่ประมาณเนี้ย2,000
ครับผม
เศษๆนะถ้ามีจำนวนมาคุยกันได้นะฮะ
ครับผมอันนี้มันเป็นเสียงอะไรนะเนี่ยที่เฮียบอก
ซอฟโดม
soft dome อ๋ออันนี้ soft dome นะครับ soft dome soft dome นะครับ
ครับ นะ
อันนี้ก็เป็น ที่ใส่กับพวกไมโครคอมโปทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ
คู่ละประมาณเท่าไหร่นะเฮียตัวนี้
ผมมีตั้งแต่มา1,350ขึ้นไปจนถึง
ครับผม
2,000 กว่าบาท
เดี๋ยวก็มาคุยกันนะเฮียนะ
ครับครับนะพวกนี้จะไม่เน้นราคาเท่าไหร่
ครับ ครับผมอันนี้ก็
งั้น เรามาดูข้างหน้าต่อ
มีลูกค้าเข้ามาร้านพอดีนะครับลูกค้าเข้ามาดูร้านนะครับก็แวะเวียนมาดูได้นะ
นะ นะ
อันนี้เป็นของ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเฮียจับได้ไหม ถือไว้ก่อนเลย
ครับครับโอเคครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ของ Kenwood นะครับ
ของ Kenwood
ครับนะ มี Kenwood แล้วตัวนี้ก็ Kenwood นะฮะ
ครับผม
พวก Kenwood
อันนี้น่าจะเป็นตระกูล Kenwood ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ครับใช่ครับแถวนี้เขา Kenwood ทั้งหมดเลยนะ
คู่ละ 3,000 2,000 กว่า
ประมาณ 2,000 กว่าบาทแหละครับนะแล้วแต่รุ่นนะ
2,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้
โอ้โหตัวนี้
โอ้อันนี้ Kenwood
แม่ นะไอ้คู่นี้ 5,800 นะฮะครับ
5,800 นะครับคู่นี้ครับ
คู่นี้ก็อยู่ 5,000 กว่าบาทนะฮะ
ครับผม Kenwood นะครับตัวนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น Kenwood ก็คือ
ครับ
อ๋อเฮียปิดไปนี้
คนละรุ่นกันนะ
อ๋อคนละรุ่นนะ
มันมี LS 333 555 แล้วก็1001แล้วแต่รุ่นนะ
อืม ครับผม อันนี้
อันนี้เป็นของ Victor นะครับ Victor นี่ก็คือของย่อ JVC
อืม
ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้เป็นของ Denon
ของ Denon นะครับประมาณ
ละเดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูนะ
4,000 นะครับ 4,000 3,500 นะครับ ของ Denon
ราคาอยู่ 4,000 นะ
ของ Denon นะครับตัวนี้
มีหลายรุ่นนะครับ Denon
Denon
นะ Denon มีหลายรุ่น
ตัวนี้ก็ประมาณ 3,500 ใช่ไหม
ครับ
3,500 นะครับ
โอ้เรื่องราคาเรียกว่าคุยกันได้นะฮะ
ครับ
ก็มีหลายหน้าแล้วนะฮะ นะสภาพก็ดูสภาพได้สวยๆนั่นเลยนะ สภาพของมัน นี่ Denon
อันนี้ Denon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
Kenwood นะครับ แล้วก็ตัวนี้มา
ครับ
Denon นะครับ ประมาณ 2,000 กว่านะ
ครับ
2,000 กว่าบาทนะครับ
ส่วน ตัวนี้เป็น Onkyo นะครับสภาพสวยนะฮะ
อันนี้เขาเรียก
อันนี้เปิดหน้าแคปล่าครับ
อะไรไม่รู้แคปล่านะครับแคปล่าก็จะจำผิดนะ
นะ <laughs>
<laughs> แล้วตัวนี้ก็เป็น
มัน
เขาเรียกอะไร
มันไม่ซอกโดมนะคือมันกึ่งกลางอ่ะ
อ๋อกึ่งกลางเนาะ
กึ่งกลางเลยมันไม่นมโลหะนะฮะ
คือบางทีก็เรียกไม่ถูกนะ อันนั้นแคปล่า
นะครับ
คู่แล้วก็ประมาณ 3,000 นะฮะ 2,000 3,000 นะครับ
3,000นะครับ อันนี้เป็นลายไม้เปียโนนะครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกลายอะไร
ลายเปียโน ลายไม้เปียโนเงาเลยฮะ
เป็น
ส่วนไอ้นี่ Denon D062 AX นะก็อยู่ประมาณเนี้ย2,000
ยอดเลยนะครับ
กว่าบาทอะนะฮะ
ครับผม 2,000 กว่านะครับ
2,000 กว่า
นี่ก็เป็น Onkyo นะครับ
ครับ
สุดท้าย Onkyo
อันนี้ ตัวของ A กับ AAX มันก็ได้ต่างกันหน่อยหนึ่ง เห็นไหม
Onkyo นะครับ ก็เป็น ตู้ลำโพงแนว bookshelf นะครับตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใช่ใช่อันนี้หนาเชลเลย
ก็ประมาณ 2,000 3,000 นะครับ
ครับ
มี 5,000 บ้างก็มี 5,000 กว่านะ
ครับ
5,000 กว่าพอดีลูกค้าเข้าร้านนะวันนี้
อ่า